สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาพบกับซันนะครับ รถสวยคันนี้เลยนะครับ เป็นคันที่เข้าใหม่นะครับ มิตซูบิชิแอททราจนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน คันนี้นะครับ เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับผม ดอกกุญแจเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราพาไปดูรายละเอียดของตัวนี้กันดีกว่าครับ เปิดรถครับ เอ้กุญแจพับออกนะนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นไฟ ปกติเลยนะครับ ไฟไฮโดรเจนนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านหน้าออกแบบมากระจังหน้าใหม่นะครับโฉมใหม่ของ แอททราจ นะครับ มีไฟตัดหมอกหน้าคู่มาให้ด้วยนะครับ คันนี้พิเศษนะครับ เดี๋ยวผมบอกเนาะว่ามันพิเศษเพราะอะไรนะครับ แน่ๆนอนคือชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นสีเทาดำ นะครับ คันนี้ ขอบล้อนะครับจะเป็นยางขอบ สิบสี่ นะครับ ยาง บิสโตนนะครับผม แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยวข้าง ที่แก้มซ้ายและแก้มขวา นะครับ กระจกข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ภายในนะครับตกแต่งเป็นโทนสีดำคันนี้นะครับ จะเป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมพาดูพิเศษคือนะครับ ตรงนี้เลย เห็นชัดๆไหมครับ เลขไมล์ เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด บอกเลยนะว่าไม่น้อยไม่โกหกไม่จิกตานะครับ แน่นอน คันนี้นะครับ มาพร้อมกับ เลขไมล์น้อยๆ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถไปเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ จัดได้ ลูกค้ามีประวัติที่มีเครดิตผ่อนนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยกับ มิตซูบิชิแอททราจ คันนี้ เป็นอีกคันหนึ่งที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดนะครับ คันนี้นะครับได้ชุดแต่งรอบคันมาตัดตะเข็บ ปลายด้วยสีแดงแบบนี้ครับสางด้านหลังก็หล่อไม่แพ้กัน มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ตัวใหม่นะครับ คันนี้ ท้ายทา ท้ายหลังนะครับ ท้ายหลังก็ แบบนี้เลยนะครับ กว้าง ไม่ใช่เล่นๆนะ ท้ายหลังของ แอททราจ กว้างนะครับ รับสัมภาระได้เต็มที่นะครับ เต็มที่เลย แบบนี้ นะครับ ตัวรายละเอียดตัวน็อตดูได้เลยครับ ไม่มีขยับ นะครับ ฝากระโปรงของ แอททราจ เป็นอย่างนี้ทุกรุ่นนะครับ ทุกปีเหมือนกันนะครับ ของผมใช้ แอททราจ ก็เหมือนกันนะครับ สีเทาดำสวยนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษคือเลขไมล์น้อย เก้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาหาผมได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ อ่ะครับ ห้องเครื่องบอกเลยได้ใหม่มากนะครับ สภาพนี่เนียนกริบเลยนะครับ โคนคานหน้าแล้วก็ตัวแบตตัวแบตเตอรี่ ตัวแผงกันเนี่ย โอ้โห เหมือนป้ายแดงเลยครับ ผมเห็นกับตาแล้วผมยังไม่เชื่อเลยนะว่ารถมือสองนะครับ สภาพดีขนาดนี้เลยเหรอ นะครับ โอ้โห ไม่มีแกว่งนะครับ ไม่มีแตก ไม่มีร้าวนะครับ สุดจริงๆนะครับ คันนี้สวยนะครับได้ใหม่เลยกับ มิตซูบิชิแอททราจ นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ คันนี้นะครับ เอากันแล้วครับ ถ้าใครที่กำลังมองหารถนะครับ อีโก้คันแล้วก็สภาพเนี่ยดูสวยนะครับ ติดต่อผมมาได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด นะครับ ผมยินดีแล้วก็ให้คำแนะนำกับรถ มิตซูบิชิแอททราจ คันนี้เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก วันนี้ยังไงผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ